อย่าลาออกถ้าไม่รู้สิ่งนี้นะครับหัวข้อ topic วันนี้การไม่มีเงินมันน่าเบื่อกว่าการทำงาน หลายท่านนะครับลาออกจากงานเพราะว่างานมันน่าเบื่อเบื่อคนเบื่อหัวหน้าเบื่อเจ้านายเบื่อลูกน้องเบื่อสารพัดเบื่อเพื่อนร่วมงานนะครับจึงลาออกมานะแล้วก็หวังว่าเอ้ยเราออกมาสู่อิสรภาพแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับอยากใช้ชีวิตยังไงก็ใช้นะครับซึ่งมันทำได้ทุกคนนั่นแหละแต่คนที่ทำแล้วมันจะรอดตลอดรอดฝั่งคือเขาต้องเตรียมความพร้อมอย่างนั้นมีเงินเก็บหรือเตรียมเงินมาประมาณนึงนะครับพร้อมที่จะ เรียกว่าพักผ่อนนะครับช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะแต่ถ้าใครออกกระโจนออกมาปุ๊บโดยที่ไม่มีเงินเก็บเงินออมเงินอะไรเลยปัญหาที่คุณจะเจอหลังจากคุณนะครับได้บิวตัวเองในช่วงเดือนแรกแล้วคือปัญหาการไม่มีเงิน นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่น่าเบื่อกว่าอีกนะ ช่วงแรกๆถ้าคุณมี backup ที่ดีอย่างเช่นมีพ่อแม่อยู่กับพ่อกับแม่กินข้าวกินปลาก็กินกับพ่อกับแม่เนี่ย มันก็พอถูๆไถๆไปได้นั่นแหละ นะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ได้สร้างหนี้สร้างสินมันก็อยู่ได้นะครับเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็ตาม นะเดี๋ยวคุณก็จะเบื่อ นะครับกับชีวิตแบบนั้นถ้าเกิดไม่ได้มีการขยับขยายนะครับทำอะไรสักอย่างหรือเตรียมความพร้อมนะครับคือออกมาทำธุรกิจ มาลุยธุรกิจนะครับการออกมาอยู่เฉยๆยังไงมันก็น่าเบื่อนะครับกว่าการทำงานอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งออกมาโดยไม่มีเงินยิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะนั้น การไม่มีเงินนะครับสุดท้ายมันน่าเบื่อคุณบอกว่า ออกมาไม่ต้องใช้เงินผมบอกเลยว่า ไม่ว่าจะหันหน้าหันหลังยังไงนะครับไม่ว่าเล็กหรือน้อยเนี่ยมันก็ต้องใช้เงิน นะเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับในการดำเนินชีวิตน้ำไฟคุณผลิตเองได้ไหมบางคนมีโซลาร์เซลล์เข้าใจบางคนขุดน้ำบาดาลเข้าใจ นะครับแต่ กิน ข้าวกินน้ำกินนู่นกินนี่ นะต้องซื้อไหมนะครับถ้าต้องซื้ออีกนั่นแหละต้องใช้เงินล้วนๆเลย ป่วย ต้องไปไหมนะยานพาหนะน้ำมันต้องเติมไหมนะครับทุกอย่างมันใช้เงินเป็นส่วนประกอบเพราะนั้นอย่างน้อยๆการมีเงินเอาไว้ก่อนนะครับ การมีเงินมีงานเอาไว้ก่อนก็ดีกว่าออกมาโดยไม่มีเงินนะครับฝากเตือนเอาไว้นะ